สไตล์การตกแต่งร้านของที่นี่ค่อนข้างจะ unique มากค่ะ เพราะเนื่องจากมีกล้องถ่ายมาถ่ายค่อนข้างเยอะ ก็จะเปลี่ยนสไตล์ร้านไปเรื่อยๆ จนเครื่องดื่มที่หากินที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ ต้องที่นี่ที่เดียวค่ะ แบบบ้านๆกับ สวัสดีค่ะ มายจากหอการค้าจังหวัดปทุมธานีและ วาย อี ซี จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้ค่ะ มาอยู่กันที่ร้านแบบบ้านๆค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์ local ค่ะ ตั้งอยู่ที่หลังโรงหนังตลาดเจริญผลนะคะ อาหารที่นี่ค่ะ ค่อนข้างจะเป็นแบบบ้านๆเลย เพราะว่าแม่ครัวและพ่อครัวค่ะ เป็นแบบบ้านๆ ได้แรงบันดาลใจมาจากการทำร้านน้ำปั่นมาก่อนค่ะ พี่ชมพู่แล้วก็พี่ก้องค่ะ เขาเปิดร้านน้ำปั่นมาแล้ว แปด ปีค่ะ แล้วก็ได้ตึกตรงนี้มา แล้วก็ทำร้านอาหารมาอีก แปด ปีค่ะ อยู่คู่กับตลาดเจริญผลมาอยู่ แปด ปีแล้ว กลุ่มลูกค้าของเขาค่ะ ก็จะเป็นข้าราชการนักเรียนนักศึกษาค่ะ แล้วก็กองถ่าย เพราะว่าตรงนี้มีโรงหนังเก่ายุค แปดสิบ เอ้ย ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะคะ ที่เขาจะชอบมาถ่ายทำหนังค่ะ แล้วก็แวะมากินที่นี่ค่ะ สไตล์การตกแต่งร้านของที่นี่ค่อนข้างจะ unique มากค่ะ เพราะเนื่องจากมีกล้องถ่ายมาถ่ายค่อนข้างเยอะ ก็จะเปลี่ยนสไตล์ร้านไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ค่ะ มาเป็นสไตล์วินเทจสีน้ำตาลนะคะ อาหารค่ะ ที่นี่โดดเด่นมาก เพราะว่าพี่ชมพู่เป็นคนชอบกินมากๆค่ะ ก็เลยอยากให้มีของกินที่อร่อยอยู่ในปทุม ก็เลยเริ่มหาแม่ครัวคิดสูตร แล้วก็ตอนนี้ทำกันเองค่ะ เมนูหลักที่นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวไข่ข้นหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ เมนูที่สองค่ะ ก็จะเป็นข้าวผัดกากหมูเจียวค่ะ ข้าวผัดปลาทู แล้วก็จะมีหมูนุ่มด้วยนะคะ หมูนุ่มคั่วพริกเกลือค่ะ และ signature อย่างหนึ่งค่ะ เครื่องดื่มที่หากินที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ ต้องที่นี่ที่เดียวค่ะ แบบบ้านๆกับน้ำผึ้งมะกรูดมะนาวโซดาค่ะ รสชาติจะเปรี้ยวอมหวานกินแล้วสดชื่นมากๆ ในอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะกับเมนูของประเทศไทยมากๆค่ะ และกับแกล้มค่ะ กับแกล้ม เรายังมีเมนูกับแกล้มนะคะ เมนูกับแกล้มที่เป็น signature ของร้านแบบบ้านๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชะอมกุ้งผัดวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาทานนะคะ สามารถติดต่อ add ไลน์กันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง หก หก สอง เก้า แปด มี Delivery ส่งด้วยนะคะ หรือติดต่อกันทางได้ทาง Facebook นะคะ Facebook แบบบ้านๆค่ะ